สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เรากลับมาพร้อมกับหนึ่งในรถแฮชแบ็กสายโหดที่แฟนๆสายซิ่งทั่วโลกจับตามองกันอย่างหนัก นั่นก็คือ Toyota GR Corolla รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตตัวเล็กแต่ความสามารถไม่เล็กตามชื่อ เป็นรถที่เกิดมาเพื่อทำให้ถนนทุกเส้นเหมือนสนามแข่ง และวันนี้เราจะพาไปดูแบบเจาะลึก ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในความแรงของเครื่องยนต์ฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วคุ้มค่าหรือไม่ มาดูกันแบบเต็มๆสไตล์ของเราเลยครับ เริ่มต้นกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกก่อน Toyota GR Corolla สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันผสมกับความสปอร์ตแบบรถแรลลี่จาก Gazoo Racing อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังได้รับการปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเฉียบคมกว่าเดิม ทั้งในส่วนของกันชนหน้ากระจังทรงใหญ่แบบเปิดโล่งเพื่อช่วยให้ลมไหลเข้าสู่ระบบระบายความร้อนได้ดีขึ้น รวมถึงยังมีช่องดักลมด้านข้างที่ช่วยเสริมทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง โดยเฉพาะในรุ่นนี้ที่ปรับแอโรไดนามิกให้เหมาะกับความเร็วสูงมากขึ้น รถทั้งคันดูเหมือนกำลังพร้อมพุ่งตัวตลอดเวลา ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดูเรียวคมกว่าเดิม ให้ความรู้สึกแข็งแรงผสมความล้ำสมัยส่วนไฟท้ายแบบ LED light bar ดีไซน์ยาวรับเข้ากับสปอยเลอร์หลังที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ เพิ่มแรงกดท้ายทำให้การเกาะถนนในโค้งแน่นขึ้น โดยรวมแล้วภายนอกของ GR Corolla สองพันยี่สิบหก สามารถบอกได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่รถคอมแพคธรรมดาแต่เป็นรถที่วิศวกรสร้างขึ้นเพื่อความสนุกแบบสุดขีด ส่วนด้านล้อรอบนี้มากับล้ออัลลอยน้ำหนักเบาขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายแบบเฉพาะของรุ่น GR ช่วยลดมวลใต้สปริงทำให้การตอบสนองของช่วงล่างดีขึ้น และแน่นอนว่ามาพร้อมยางสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะทั้งในทางตรงและทางโค้งอย่างยอดเยี่ยม เมื่อมองเข้ามาที่ภายใน Toyota GR Corolla สองพันยี่สิบหก ก็ยังย้ำภาพความเป็นรถสปอร์ตที่ใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวัน ด้วยห้องโดยสารทรงสปอร์ตที่ได้รับการจัดวางฟังก์ชันทุกอย่างให้ผู้ขับควบคุมได้ง่ายและถนัดที่สุด เบาะสปอร์ตทรงกระชับหุ้มด้วยหนังและอัลคันทาราช่วยประคองตัวผู้ขับในเวลาที่เข้าโค้งแรงๆ และยังดูพรีเมียมขึ้นกว่าโมเดลก่อน พวงมาลัยสามก้านดีไซน์ใหม่จับถนัดมือ พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift ที่ตอบสนองได้ทันใจชุดหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลโหมดขับขี่อุณหภูมิเครื่องยนต์ Boost Pressure รวมถึงรอบเครื่องในแบบที่คนชอบซิ่งต้องหลงรักแน่นอน ตรงกลางคอนโซลมีหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงปรับจูนโดย เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงใสรายละเอียดชัด และยังมีระบบนำทางแบบใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็วขึ้น วัสดุภายในส่วนใหญ่ถูกอัปเกรดให้ดูสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลวดลายคาร์บอนไฟเบอร์บริเวณแผงแดชบอร์ด การเดินด้ายสีแดงสไตล์ GR และการจัดวางสวิตช์ต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัว ขนาดห้องโดยสารด้านหลังก็ยังพอใช้งานได้จริง ไม่อึดอัดเกินไปแม้จะเป็นรถสปอร์ตตัวเล็กก็ตาม มาถึงสิ่งสำคัญที่สุดของรถ จี อาร์ คือเรื่องสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota GR Corolla ยังคงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร สาม สูบเทอร์โบ จี สิบหก อี จี ที เอส ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รีดพลังได้สูงขึ้นกว่าเดิม แรงม้ามากกว่า สามร้อย แรงม้าและแรงบิดที่ดีกว่าเดิมทำให้การออกตัวและการเร่งแซงเฉียบคมมาก ทั้งหมดนี้ส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ จี อาร์ โฟร์ ที่ปรับโหมดได้ สาม แบบได้แก่ Normal Sport และ Track แต่ละโหมดจะปรับการกระจายแรงขับหน้าหลังต่างกัน เช่น Normal เน้นใช้งานทั่วไป Sport เพิ่มความสนุกด้วยการส่งแรงไปล้อหลังมากขึ้น และ Track ให้สมดุลสูงสุดเพื่อเกาะถนนในโค้งความเร็วสูง การควบคุมรถจึงมั่นคงและไว้ใจได้มาก ไม่ว่าถนนจะลื่นหรือจะเป็นโค้งแบบต่อเนื่อง ระบบช่วงล่างแบบปรับปรุงใหม่ช่วยให้รถเก็บอาการได้ดีในทุกความเร็ว ระบบเบรกก็จัดเต็มใช้ดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์แบบ สี่ pot ด้านหน้าทำให้การเบรกมีประสิทธิภาพสูงรถหยุดได้มั่นใจและไม่ fade ง่ายเวลาใช้งานหนักต่อเนื่อง ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่มาครบทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันเก็บเลนอัตโนมัติกล้องรอบคันและระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาซึ่งทั้งหมดช่วยให้ GR Corolla ไม่ได้เป็นเพียงรถแรงแต่ยังปลอดภัยและใช้งานได้จริงในทุกวัน ถึงแม้ GR Corolla จะเป็นรถสายซิ่งแต่ Toyota ก็ยังให้ฟังก์ชันเพื่อความสะดวกสบายมาอย่างครบถ้วน เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซน และช่องชาร์จแบบไร้สายที่ทำงานรวดเร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อน ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าเจ้าตัวแรงคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สำหรับ Toyota GR Corolla รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ราคาคาดการณ์ในตลาดไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า ถึง สามจุดสอง ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถ้าเทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกัน เช่น Honda Civic Type R หรือ Hyundai ไอ สามสิบ เอ็น GR Corolla จะได้เปรียบในเรื่องระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และความดุดันในสไตล์แรลลี่ สำหรับคนที่มองหารถแรงขับมันควบคุมง่าย และมีความเป็นเอกลักษณ์แบบ จี อาร์ อยากได้รถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ และพร้อมจะสนุกในโหมดซิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ GR Corolla สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและตอบโจทย์มากๆ และนี่คือรีวิวแบบจัดเต็มของ Toyota GR Corolla รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนได้เห็นภาพ และรู้ว่ารถคันนี้มีอะไรเด็ดบ้าง ถ้าชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง F Auto Garage ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ